สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของอินเดียนะครับได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าอินเดียกับจีนนั้นได้เสร็จสิ้นการถอนทหารออกจากจุดเผชิญหน้าสองจุดบนพรมแดนหิมาลัยที่เป็นข้อพิพาทแล้วตามแผนเดิมที่ได้วางเอาไว้โดยเริ่มถอนกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่การตรวจสอบในกระบวนการยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่ทั้งนี้ทหารจะมีการแลกเปลี่ยนขนมหวานกันเพื่อแสดงน้ำใจและจะเริ่มมีการลาดตระเวนบริเวณชายแดนหลังจากผู้บัญชาการภาคพื้นดินสรุปวิธีการต่างๆเสร็จสิ้นแล้วด้านหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้ออกแถลงข่าวระบุว่ากองกำลังชายแดนของจีนและอินเดียกำลังปฏิบัติตามมติเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนทั้งสองฝ่ายกำลังมีความคืบหน้าในการปฏิบัติการตามมติอย่างเป็นระเบียบทั้งนี้จีนและอินเดียได้บรรลุข้อยุติในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ชายแดนผ่านการสื่อสารอย่างใกล้ชิดทางช่องทางการทูตการทหารซึ่งจีนแสดงความชื่นชมต่อความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นและจะทำงานร่วมกับอินเดียต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่าจะปฏิบัติตามมติเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเขตแดนที่ไม่มีผลการกำหนดขอบเขตส่วนใหญ่นี้มีความยาวประมาณ สี่พัน กิโลเมตรทอดยาวไปตามเทือกเขาหิมาลัยและเป็นแหล่งแห่งความตึงเครียดระหว่างจีนและอินเดียจนนำไปสู่สงครามนองเลือดสั้นๆเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า และเมื่อสี่ปีที่แล้วก็เกิดการปะทะจนนองเลือดกันอย่างหนักจนทำให้ทหารอินเดีย ยี่สิบ นายและทหารจีน สี่ นายต้องเสียชีวิตทั้งสองฝ่ายจึงยุติการลาดตระเวนตามจุดต่างๆบนชายแดนในลาดักของอินเดียเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าครั้งใหม่แต่ก็เคลื่อนกำลังทหารและยุทโธปกรณ์หลายหมื่นชิ้นเข้าใกล้พื้นที่ชายแดนต่อมาพวกเขาก็ค่อยๆถอนทหารออกจากจุดเผชิญหน้าทั้งห้าจุดแต่การถอนทหารครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นราวสองปีที่ผ่านมาแล้วก็ชะงักลงไปไม่ได้เสร็จสิ้นทั้งหมดจนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจีนและอินเดียได้บรรลุข้อตกลงกันเพื่อยุติการเผชิญหน้าทางทหารที่ดำเนินการมานานกว่าสี่ปีซึ่งถือเป็นการช่วยปูทางไปสู่ความสัมพันธ์ทางการเมืองและทางธุรกิจทวิภาคีที่ดียิ่งขึ้นและไม่กี่วันหลังจากนั้นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนและทางด้านนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีผู้นำของอินเดียก็ได้จัดการเจรจาอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีระหว่างการไปร่วมประชุมสุดยอดกลุ่มบริกที่รัสเซียหลังจากที่ทั้งสองเลี่ยงการพบหารือกันมาโดยตลอดแม้จะเคยร่วมการประชุมใหญ่ๆในประเทศต่างๆมาแล้วก็ตามทั้งนี้ความพยายามทางการทูตก็ได้รับการผลักดันให้เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองได้พบหารือกันในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตกลงที่จะเพิ่มการเจรจาเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดบริเวณชายแดนจนนำมาซึ่งการบรรลุข้อตกลงในที่สุดนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อจีนกับอินเดียจะดำเนินการในการยุติความขัดแย้งระหว่างกันและหันหน้าเข้าหากันในการจับมือเพื่อที่จะทำมาค้าขายระหว่างกันก็กลายเป็นนิมิตหมายที่ดีโดยเฉพาะเป็นความร่วมมือในกลุ่มบริกที่อาจจะพัฒนามากยิ่งขึ้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่อง THA internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ